ครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ไปใส่มองไว้ในช่วงบ่ายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเกือบจะตี 3แล้วนะครับ เราจะไปกู้มองกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ วันนี้เนาะ ถึงแล้วครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณโตขั้นเทพเหมือนเดิมครับ เมื่อวานเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเนาะ กล้องจมน้ำครับ ยังเสียวไม่หายอยู่เลยนะครับ วันนี้ก็เลยเอาเชือกคล้องคอไว้นะครับ ไม่หายแน่นอน โอ้ย
น้ำอุ่นดีขนาด
ฮะ
น้ำอุ่นดี
น้ำใสๆเนาะ เห็นตัวปลาเลยนะครับเนี่ย
อ๋อหมาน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 
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้ปลากลับขึ้นฝั่งสักกี่ตัวเนาะวันนี้ เจอแล้วครับ ตัวแรกแหกหมาน
ปลาพี่ไอ้ครับ
โอ้ปลาพี่อ้ายเหมือนเดิมครับ ตัวแรก
โอ้บ่ได้ถือของเฮาอ่ะ
ของเรา มองเราเอง โอ้ เป็นปลากาเหมือนปลา เหมือนปลานิลเนาะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนกันเนาะ ใช้เวลากู้นานครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับ ก็สั่นกันไปสั่นกันมาอยู่ ของเฮาหมดตัวนั้นก็ดี
เออ
ตัวนี้เลย เขามาใส่ที่หลังมันแบบนี้ เขาจะลอดพื้น นั่นนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นไกลๆแล้วตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลาแม่กระเด้ง คือห้องปลาแม่กระเด้ง
ปลากินเรียบนะ
สองตอนแล้วครับ ได้ปลา 2-3 ตัว
มาค่อยกระบายเลยแล้วก่อนหมู่เลยนี่ เขาคือกายไปเบิดว่ะ เห็นอยู่ลักมอง ตอนใส่ช่องลักสามลัก บ่
ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
ใส่ไวพูด
เน่าแล้วตัวนี้
เนาะ พอมา FC จนเลี้ยวแหละ
ปลาบูมันถึกจม ปลาบูมันถึกจมเขาเต็งลงก็ถึกตัว
เออ
มองมันก็เต้นดองๆอยู่
โอ้โหมีแต่ปากกาเนาะ
โอ้เข้าดงมันได้
ปวดไม่หวาดไม่ไหวครับปากกา
ปากกา
โอ้ยแถวตีนป่าแม่นมันเลยแหละ
ขนาดใส่จมเนาะ เออนี่ปลาหมอตาลบ่
ปากกาคือกัน
ปากกา
คือฮอดเฮาเมื่อนี่เน่าเลย
บ่ พี่ต้องเอา ผ้ามาครัวน้ำ เขามองเล็กเนาะ
มองสามไพ่ทำเลยได้นี่ คือเห็นเพิ่นเข้าไปพูดแล้วว่ามือ
เกือบเน่าแล้วปากกา
เออ
เรืออยู่ลำหนึ่งครับ
ตัวเศร้าไว้
มาหาปลา
โอ้เบิ่งเนี่ยปล่อยไฟเพื่อ
นู่เขาเปิดโรงงานเลย
เครื่องยังใหม่ๆเลย
ช่วงรักใช่นะใครอยู่ดิ
ส่วนมากจะเป็นปลาบู่นะครับ ปลาพี่อ้ายล้วนๆเนาะ นี่ใส่กระสอบเก็บไว้
ได้
ยามมาจากอันแล้ว ประมาณ
30
30ไปครึ่งทางแล้วครับ นี่ท้องฟ้า โอ้โหเวลานี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะครับ รุ่งอรุณยามเช้านะครับที่เห็นข้างหน้าคือเกาะสวรรค์นะครับเกาะดอนสวรรค์นะ คือเมื่อสักครู่นี้ผมเผลอหลับไปแป๊บเดียวนะครับ ตื่นขึ้นมาสว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูปลาผมนะ ว่าได้กี่ตัวแล้ววันนี้ นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาบู่นะครับ แล้วก็เป็นปลากา สว่างแล้ว
มีบ่วะ คือม่อนลอยๆ
อากาศดีมากเลยนะ ลมนิดๆ
โอ้ถึงเรืออิ่มอร่อยแล้ว
ฮะ
ถึงเรืออิ่มอร่อยแล้ว
<laughs> โดนเรือชาวบ้านเนาะ ดีที่ว่าตอนสุดท้ายเนาะ
ว้าว
ปลาช่อนตัวแรกนะครับตัวนี้ เอาวิธีลัดบ่
ทางลัด
<laughs> เอาทางลัดครับ ฉีกมอง ได้เยอะอยู่นะวันนี้นะ
สงครามยังบ่ทันจบ เบิร์ดบูครับ เกิดแล้ว
โอ้ตรงนี้ได้เยอะเนาะ
มันตีน
หมาเยอะครับตอนนี้ หมายถึงว่ามองตอนนี้นะครับ
แข็งครับมาแข็ง
ปลาของแข็งส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะ แข็งสุดแล้วปลาดุกนี่ <laughs> กับปลากดเนาะ
ขาวไทย
นี่ ปลาขาวไทยครับนี่ ซึ่งเราไปใส่รอบแล้วมันไม่ได้นะครับ เราตามหาปลาตัวนี้เลยเนาะ
ปลาคอ
นี่ เป็นปลาขาวไทยนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ไข่นะ นี่แม่ไข่ เขาเอาไปทำอะไรกินนี่
ปิ้งทอด
ปิ้งทอดเนาะนึ่ง
นึ่ง ได้ทุกเมนู
ได้หมดเนาะ
นี่ เสื่อมปลาเสื่อม
นี่ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมก็ได้นะครับลักษณะคล้ายๆปลาขาวนะ ตัวแรกครับปลาเสื่อมนี่
แซ่บ
นี่ปลาเสื่อมปิ้งเนาะ ปิ้งกับตำถั่วนะครับ
โอ้ตะเวนขึ้นแล้ว
น่าจะเป็นแม่ไข่นะตัวนี้ อันนี้ปลาตองครับ ปลาพี่อ้ายเนาะตัวนี้ นี่ปลาบูปลากาครับเนี่ย ที่เราได้ส่วนใหญ่จะเป็นปลากานะครับ ลักษณะคล้ายๆปลานิลนะ ปลาหมอตาลครับตัวนี้ปลาหมอตาลเนาะ บอกให้ดูปลาหมอตาลครับ อุ้ย บ่เห็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์สวยมากเลยนะครับ ซึ่งพระอาทิตย์ขึ้นตรงเกาะสวรรค์เลยนะ อยู่กลางเกาะสวรรค์เลยนะพระอาทิตย์โอ้โหสวยมากเลยนะ ข้างล่างใต้น้ำเราจะเห็นสลายสวยมากเลยนะครับ เหมือนภูเขาเลยนะครับ ซึ่งน้ำตรงบริเวณนี้ก็ประมาณ3 เมตรนะครับ เสร็จแล้วครับ1จุด เหลืออีกประมาณ20ครับ
ประมาณ20 มัดแล้ว
ประมาณ20มัดก็เสร็จแล้วครับ สำหรับทริปใส่มองในวันนี้เนาะ เกาะตรงนี้ผมเห็นนกเยอะมากเลยนะครับ น่าจะเป็นนกปากห่างนะ บริเวณนี้กู้เสร็จแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็ย้ายที่นะครับ เพราะว่าเราใส่หลายจุดเนาะ ครับ นกปากห่างเยอะมากเลยนะครับตรงต้นไม้เนี่ย ซึ่งน้องเขาบอกว่าสายๆมันค่อยออกไปหากินนะครับ โอ้โห เป็นพันๆตัวเลยนะ นี่ ไปแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ไปหมดแล้ว ตกใจเรือนะครับ ไปแล้วครับ นกแตกรังไปแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะครับนกนี่นะ นี่ โอ้โห เป็นพันๆตัวเลยนะครับ เป็นนกปากห่างนะครับ สงสัยเรามาปลุกมันนะครับ ปกติเขาจะออกช่วงสายๆนะ หลังจากขึ้นไปชมนกแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ จุดต่อไปเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจุดไหนเนาะ จำไม่ได้แล้วนะครับ อ๋อ ตรงนี้ ใกล้ๆเอง ตรงนี้หมานหน่อยเนาะ
พอได้หน่อย ดีที่ใส่สองลวง ใส่ลวงเดียวแล้วรูป เนี่ยเบิดบู มองยาวมาหายาวไปถืออยู่ตีนมัน
แม่
โอ้ เบิ่งดูผูมองมันแล้วยาวแท้
ถือมินๆแสดงว่ามันกินใต้น้ำ ปลาเนี่ยมันชอบน้ำลึกบ่
สมน้ำลึก ที่ถือกับเลาะนี่ก็บ่ถือ ผู้ไปถือ ปลากา ปลาขาว
ปลาคอได้สองตัว
โอ้ย มันยังไข่อยู่เลย
ปลาขาวบ่นี่
ปลาขาว
บางตัวก็กำลังไข่อยู่นะ ซึ่งมันก็น่าจะหมดฤดูกาลของวันไข่ของปลาแล้วนะครับ
ไข่โบราณ
ไข่ตลอดเนาะ อันนี้ปลากา ตัวเท่าฝ่ามือเลยนะ ขนาดมองห่างเลยเนาะ ถ้ามองถี่เดี๋ยวโคตรบหวาดบ่ไหว
เบิ่งเอา
เน่าคามองแหละ นี่ครับ อันนี้คือปลาหัวแข็งนะครับนี่
โอเค โอเคแท้บ่
หัวแข็งของแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูปลาหัวแข็งของปลอมนะ ไปไหนแล้ว นี่ปลาหัวแข็งครับนี่ เขาเรียกว่าปลาหัวแข็งนะครับ แต่ผมจับดูแล้วหัวมันนิ่มๆนะ นี่ปลาหมอตาล เหมือนปลานิลมากเลยนะครับ
โอ้ ตายมือนี่ฮะ แป้งแซง ไปดอนเชียงบ่ นี่บ่ปลาดอนเชียงฮะ
ตรงใดป่าดอนแสง
โอ้ดอนเชียงไกล ใกล้สิฮอดทะเลอะ
อ๋อ
จะเบิ่งด้วยนี่ปลาล้วนเลยได้นี่
ที่เต็มเรือได้นี่
ใส่มองกาหยังคือบ่มีปลา อะไร ใส่มองกาหยังคือบ่มีปลา เจ้ามาเบิ่งด้วยนี่ปลานี่ในเหือค่อยนี่ เบิ่งเนี่ยผู้มีแต่ปลานี่ในม่วงนี่ บ้า คลำคลำ ผู้เบิ่งด้วยผู้ จะว่ามันหยังอันนี้ผู้ผู้ผู้ ผู้
ปวดบวาดบไหวได้บ่ ตรงนี้หมานนะครับ มองมัดนี้
มองค่อยมันหมานแต่ไหน สายมาแล้วน่ารักรถเหรอแถวนี้ฮะ
ใส่มองถี่บ่
มอง คือกันนี่นะมองหา ปลาบูคือกัน จะปลาบูข้าพเจ้าใส่ ลายแท้ๆปลาบู
อืม
ยามมันขึ้นนี่ พัน 2,000 3,000 จู อะไร
ได้ค่าโฆษณาปันกันคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่ง
บ่ยากบ่ยาก
ก็ติดตามนี่แม่เฮ้ย
ให้มันได้ก่อน
โย่ผมบอกชื่อช่องเลย
คนเดินป่ามาลงทะเลลงน้ำ
อันนั้นช่องเข้าไปเบิ่งเด้อ ถ้าอยากเบิ่งเจ้าของอ่ะ
ช่องหยัง
แมนคนเดินป่า
แมนคนเดินป่า แต่หาลงน้ำ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ
ไปสำรวจภูพานเดี๋ยวนี้อยากลงน้ำเลยลงน้ำเธอเรื่องติดใจ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ แมนคนเดินป่า